โรงทานมื้อนี้นะครับถวายโรงทานมื้อนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เป็น
เปียวเกษตรฟาร์มครับผม
ไอศครีมนะครับ เป็นน้ำอ้อยน้ำตาล
มื้อนี้ก่อนหวยออกครับผมมื้อนี้ครับ
ข้าวผัดนะครับเนาะข้าวผัดนะครับเนาะ
นี่แหละครับก่อนหวยออก วัดกุดแห่ครับผม
ครับไอศครีมของคุณแม่หมออ่อยนะครับเนาะคุณแม่คุณหมออ่อยนะครับเนาะขอเชิญนะครับเด้อพี่น้องของเฮานะครับเด้อ
นี่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศที่ เบิ่งเลขเด็ดเลขหยังครับผม
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่เด้อที่เรามาทำบุญนะครับเด้อ
ปูชีพขาว
ให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับเด้อให้ร่ำให้รวย
แป๊บนึงครับ ครับผม เดี๋ยวความจุดธูปบูชาก่อนครับ
เพื่อผู้มาแล้วก็มาบูชาบูชาดอกไม้จุด
ครับบรรยากาศ
กาย ตัวเฮาเด้อ
วัดกุดแห่ครับผม
แล้วแต่ทั้งแก่ศรัทธาครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเด็ดครับมีบ่ครับงวดนี้เพิ่นว่า80
เรื่องท่านแม่รับเลยครับบ้านดอกต่อ
คนกำลังหลั่งไหลมาครับ
เพิ่นก็ละจุดตัดออกจาก
สายบุญครับ
รถเพิ่น อะไรครับ คุณจะทำอะไรครับ
บูชาแป๊บนึงครับผม
เข้ามาทางในหน่อย
ครับผมใครเบิ่งเลขอยู่ต้นไม้ครับ เจ้าพ่อ
นี่มาซุ่มเอานี่ครับผมนี่ ต้นตะแบกเนาะ
จ้ะ
ปาดรูปกันจนนั้นหลอนหมดแล้ว
เอ้า เอ้าขึ้นเองบ่คะนี่
อันนี้สาม ขึ้นเองครับผมนี่ 39งวดวังหันยังอยู่ครับ
อุ๊ย ป๊าดเห็นคักแท้ใส่อัน
นี่
อ๋อ
รูปใหม่
บ่ได้สลักบ่พ่อ
39บาทอันไม่นี่
ตัวแรกอ้ามันคือคักแท้เบิ่งดูค่ะ
บ่ครับนี่ อยาก
โอ้นี่ครับผมเบิ่งนะครับ
ได้โชคได้ลาภมาเอานี่ครับผม
เอ้ามันเป็น 68เด้อค่ะหนูเห็นเป็น
อันนี้งวดใหม่บ่นี่ครับ
งวดก่อนยังอยู่ 39 งวดนี้
6ใส่ค่ะ 39กับ
นี่ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนั่น
ตัวใดค่ะที่ขึ้น
886เอ้ย
68
68 ครับ
368 ครับผมนี่ครับผมนี่นำเสนอไปครับนี่
แม่นค่ะ 68อีหลี บ่แม่นเก้าเด้เป็น68มันอาจจะตีลังกาก็ได้เนาะ
แต่ว่าเห็นนี่ให้ว่า
68อันน่ะเห็นบ่ชัดอีหลี
พากันมารูปนี่ให้ว่าหล่อนจนเลิ
นี่ครับ
อ้าขึ้นคักขึ้นแน่
นหมด นั่นแหละนี่แหละครับผม
อันนี้ตัวเก่าบ่ค่ะ
อ๋อ
อันบ่
คือจะคนมาแกะสลักสิครับ
อัน 39นี่งวดก่อนเพิ่นเห็นงวดก่อนเพิ่นถือกัน
ข้างใต้นี่เด้ค่ะตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
เฮฮากันไปแล้วตัวนี้ถือกันคัก
อ๋อครับ
อันนี้ก็เด้
งวดนี้ตัวนี้นี่เมือง
ตัวนี้
68
เอานี่
ป๊าคือชัดแท้
เพิ่นเห็น 368นี่
มัน68
โอ้เอาสามมานำบ่ค่ะบ่แม่น
ชัดตัวนี้ครับ
จังหวะนี่แล้ว
ครับสำหรับงานนะครับ
เอามันคืออยู่โซนนี้
นั่นแหละจังหวะเมืองเอา
ส่วนร่วมท่านไอศครีมนะครับร่วมท่านไอ
นี่แหละก็เห็นที่
อ๋อครับผม
ศครีม
เห็นนี่แหละ
อุ๊ยชัดคักอีหลีอะ
จากบ้านดอนม่วงนะครับหมู่ 3 หมู่เก้านะครับ
ชัดอีกแล้วเนาะครับแม่เนาะ
เมืองทั้งนั้นแล้วก็งวกมาทั้งนี้เห็นลอตเตอรี่
โอ้ยเห็นคักเลยลูกเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู
<laughs>
บัด
นะครับ
68 ยายมาเบิ่งแม่ยาย
ครับชัด
แม่ท่องใบ
หนูเห็นเป็น 68เด้อไปซื้อก่อนเด้อไปซื้อเลข
นะครับ
งวดก่อนเนี่ยบ่ครับงวดก่อนที่ 39
ก่อนบัดนี้ อันนี้งวดก่อน 39
พุ่ม
39ครับ
นะครับแล้วก็
39เบิ่งจังนึงก็เป็นเลข 8ได้ครับนี่
แม่ทองคำรุ่นใจผ้า
89 เนาะงวดก่อน
โอ้ทางใต้มันสิมาทางนี้ติหรือมันติดอยู่พี่โอ้ยเห็นตัวนี้นี่
คุณสิริพงศ์
เห็น
68
68แล้วครับ
นะครับ
68เนาะลูกเนาะ
แล้วก็น้องออมสิน
แม่ว่า 6เลข6บ่แม่นเลข9นี่แหมชัด
นะครับ
อ๋อ
ขนาดนี้เห็นบ่
อาคม
เจ้าว่า
ต้นไม้นั่นต้นนี้
นี่บ่ยายมีบ่ใส่เบิ่ง 68 68เหลือใบเดียวเอามา
แล้วก็อยู่ ศาลานะครับเด้อหน้าศาลา
เอาไหมแม่
ไปยังมาไปเอาเงินน้ำข่อยพุ่นมา
68เหลือใบเดียวเลยครับ
ขอเชิญนะครับเด้อขอเชิญพ่อพี่
มามามา
<laughs>
น้องของเฮานะครับ
ครับนี่ครับผม
เชิญรับประทานนะครับไอศครีมนะครับไอศครีม
บรรยากาศวัดกุดแห่ครับ
นะครับช่องทางของ บ้านดอนม่วงนะครับหมู่ 3นะครับมีแม่น้อยพัวพงนะครับแม่ท่องใบ
คนกำลังมาครับผมมา ทั่วเลยครับ
นะครับแม่ท่องใบนาคพมนะครับแม่ท่องข้ามรุ่นใจผ้านะครับ
นี่ครับ
แม่พ้นสิริพงศ์
มาจากทางไกลทางไกลครับผมญาติโยมที่เพิ่นศรัทธาครับผมที่เพิ่นได้เงินไปแล้ว
คุณ ประทิต อาคมนะครับแล้วก็น้องออมสินนะครับ
นี่นะครับ
แล้วก็ มีสายบุญนะครับมีสายบุญ
อ๋อ สายบุญกำลังมา
มาจาก มาจากเกาหลีนะครับมีจากเกาหลีนะครับให้ผมประชาสัมพันธ์
นี่ครับผมเบิ่งนะครับเด้อเลขครับผม
805
ที่หน่วยกองอำนวยการให้พ่อแม่น้องของ
ข้างล่างนะครับแม่ 68
68
ครับผม
เราได้รับ
อันนี้
68
ทราบนะครับเนาะ
805เนี่ย
นี่นางสาว
ครับ
อภิญญา
ยูจะ85
เอื้องโฮมนะครับ 5,000 บาท
อันนี้เพิ่นว่างวดมันนึงออกไปแล้วครับผม 939ครับข้างบนครับ
นี่นางสาว
บ่
ครับผม
สุพรรณีนะ
39
อินทตานะครับ
อันนี้เห็นตัวไหนคะ
นี่ครับ นี่ครับผมว่าข้างล่างครับ 68 ครับผม
นี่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 เพิ่น
ที่เพิ่นทายไปครับ
10,000 บาทนะครับแล้วก็มี
นี่นี่บอก อันนี้เป็น
ครับผม 68ครับ
นาง
8 อันนี้6
วรนันท์นากิตตินี่
งวดใดนี่งวดนี้
9,999 บาท
ครับงวดนี้ครับ
นะครับ
มาเห็นงวดนี้ก็สิงวดนี้บ่อันนี้8
แล้วก็นาง สาว
ผมมาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
น้องท่านนะครับไพ่เลาะนะครับ
นะครับผมบรรยากาศวัดกุดแห่เนาะครับเนาะ
ก่อนยังบ่รู้อยู่ในสาย
2,000 บาทนะครับแล้วก็มีนางสาว พรทิตานะครับเกิดเอี่ยมนะครับ 3,000 บาทนะครับนี่สายจากเกาหลีนะครับเนาะที่มาร่วมทำบุญวันที่27 กุมภาพันธ์เมื่อนี้นะครับเนาะ แล้วก็มีสายบุญนะครับ สายบุญมาจากหน้าพังนะครับดงปอนะครับที่ผมประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องของเฮา
นี่ก็ชีพขาวที่เพิ่นมาเข้าทรงครับผม
นะครับ แล้วก็มี
เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเนาะ
คุณรัตนานะครับพุทธสอนนะครับ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ นี่ เจนิสลานะครับ
ผู้ใดเสียรูปเด้อรูปปู ชีพขาวกับอาจารย์600
เจนิสลาทนบริหารนะครับแล้วก็250 บาทนะครับแล้วก็มี
บรรยากาศรอบๆวัดครับลอตเตอรี่ก็หลายครับผมลอตเตอรี่
นัทพัฒน์นะครับ สมเที่ยงนะครับ250 บาทนะครับแล้วก็มี
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
นาถนอมนะครับ100 บาท
เปียวเกษตรฟาร์มครับผม
นะครับแล้วมีสมพาน
เจ้าหน้าที่ก็มาหลาย
เที่ยงถ้ำนะครับ200 บาทแล้วมีรัศมี
บรรยากาศ รอบๆ
เบาท่อ
ครับผมพายเบิ่งเลขอยู่ต้นไม้ครับ เจ้าพ่อ
นี่มาซุ่มเอานี่ครับผมนี่ ต้นตะแบกเนาะ
จ้ะ
ปาดรูปกันจนนั้นหลอนหมดแล้ว
เอ้า เอ้าขึ้นเองบ่คะนี่
อันนี้สาม คืนเองครับผมนี่ 39งวดวังหันยังอยู่ครับ
อุ๊ย ป๊าดเห็นคักแท้ใส่อัน
นี่
อ๋อ
รูปใหม่
บ่
39บาทอันไม่นี่
ได้สลักบ่พ่อ
ตัวแรกอ้ามาคือคัก่แท้เบิ่งดูค่ะ
บ่ครับนี อยาก
โอ้นี่ครับผมเบิ่งนะครับ
ได้โชคได้ลาภมาเอานี่ครับผม
เอ้ามันเป็น 68นะคะหนูเห็นเป็น
อันนี้งวดใหม่บ่นี่ครับ
งวดก่อนยังอยู่ 39 งวดนี้
6ใส่ค่ะ 39กับ
นี่ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนั่น
ตัวใดค่ะที่ขึ้น
886เฮ้ย
68
68 ครับ
368 ครับผมนี่ครับผมนี่นำเสนอไปครับนี่
แม่นค่ะ 68อีหลี บ่แม่นเก้าเด้เป็น68มันอาจจะตีลังกาก็ได้เนาะ
แต่ว่าเห็นนี่ให้ว่า
68อันน่ะเห็นบ่ชัดอีหลี
พากันมารูปนี่ให้ว่าหล่อนจนเลิ
นี่ครับ
อ้าขึ้นคักขึ้นแน่
นหมด นั่นแหละนี่แหละครับผม
อันนี้ตัวเก่าบ่ค่ะ
เอา
อันบ่
คือจะคนมาแกะสลักเถอะครับ
อัน 39นี่งวดก่อนเพิ่นเห็นก็งวดก่อนเพิ่นถือกัน
ข้างใต้นี่เด้ค่ะตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
เฮฮากันไปแล้วตัวนี้ถือกันคัก
อ๋อครับ
อันนี้ก็เด้
งวดนี้ตัวนี้นี่เมือง
ตัวนี้
68
เอานี่
ป้าคือชัดแท้
เพิ่นเห็น 368นี่
มัน68
โอ้เอาสามมานำบ่ค่ะบ่แม่น
ชัดตัวนี้ครับ
จังหวะนี่แล้ว
ครับสำหรับโรงทานนะครับ
เอามันคืออยู่โซนนี้
นั่นแหละจังหวะเมืองเอา
ตอนโรงทานอาจจะขึ้นนะครับโรงทานอาจจะ
นี่แหละก็เห็นที่
อ๋อครับผม
ขึ้น
เห็นนี่ล่ะ
อุ๊ยชัดคักอีหลีอ่ะ
จากบ้านดอนม่วงนะครับโมสารอาใต้นะครับ
ชัดอีกแล้วเนาะครับแม่เนาะ
เมืองทั้งนั้นแล้วก็งวกมาทั้งนั้นเห็นลอตเตอรี่มา
โอ้ยเห็นคักเลยลูกเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู 68
นะครับ
ครับชัดชัด
ยายมาเบิ่งแม่ยาย
แม่ท่องใบ
หนูเห็นเป็น 68เด้อไปซื้อกันเด้อไปซื้อเลข
นะครับ
งวดก่อนเนี่ยบ่ครับงวดก่อนที่ 39
กันบัดนี้ อันนี้งวดก่อน 39
พุ่ม
39ครับ
นะครับแล้วก็
39เบิ่งจังนั้นก็เป็นเลข 8 ได้ครับนี่
แม่ท่องค่ำต้นใจผ้านะครับ
89 เนาะงวดก่อน
โอ้ตั้งแต่
แล้วก็
มันสิมาทางนี้ติหรือมันติดอยู่พี่โอ้ยเห็นตัวนี้นี่
คนสิริพงศ์
เห็น
68
68แล้วครับ
นะครับ
68เนาะลูกเนาะ
แล้วก็น้องออมสิน
แม่ว่า 6เลข6บ่แม่นเลข9นี่แหม่ชัด
นะครับ
อ๋อ
ขนาดนี้เห็นบ่
นาคพงศ์
เจ้าว่า
ต้นไม้
นี่
นะครับ
นั่นต้นนี้
บ่ยายมีบ่ใส่เบิ่ง 68
แล้วก็อยู่
8เหลือใบเดียว
หน้าศาลานะครับเด้อหน้า
เอามา
เอาไหมแม่
ศาลา
ไป
นะครับ
68เหลือใบเดียว
ยางมาไปเอาเงินน้ำข่อย
ก็
เลยครับ
อยู่พุ่นมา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 
ขอเชิญนะครับเด้อขอเชิญพ่อพี่น้องของเข้านะครับ
<laughs> ครับนี่ครับผม
เชิญรับประทานนะครับปฏิทินนะครับปฏิทิน
บรรยากาศวัดกุดแห่ครับ
นะครับช่องทางของ บ้านดอนม่วงนะครับหมู่ 3นะครับมีแม่น้อยบัวพงนะครับแม่ท่องใบ
คนกำลังมาครับผมมา ทั่วเลยครับ
นะครับแม่ท่องใบนาคพงนะครับแม่ท่องค่ำรุ่นใจผ้านะครับ
นี่ครับ
แม่พ้นสิริพงศ์
มาจากทางไกลทางไกลครับผมญาติโยมที่เพิ่นศรัทธาครับผมที่เพิ่นได้เงินไปแล้ว
แม่พ้น ประทิศ นาคพงศ์นะครับแล้วก็น้องออมสินนะครับ
นี่นะครับ
แล้วก็ มีสายบุญนะครับมีสายบุญ
อ๋อ สายบุญกำลังมา
มาจากเกาหลีนะครับมาจากเกาหลีนะครับให้ผมประชาสัมพันธ์
นี่ครับผมเบิ่งนะครับเด้อเลขครับผม
805
ที่หน่วยกองอำนวยการให้พ่อพี่น้องของเราได้รับ
ข้างล่างนะครับแม่ 68ครับผม 68
อันนี้ 805นี่
ทราบนะครับเนาะ มีนางสาว
ครับ
อภิญญา
ยื้อจะ85
เอื้องโฮมนะครับ 5,000 บาท
อันนี้เพิ่นว่างวดมันนึงออกไปแล้วครับผม 939ครับข้าง
นี่นางสาว
บ่
บนครับครับผม
สุพรรณีนะ
39
อินทตานะครับ
อันนี้เห็นตัวใดคะ
นี่ครับ นี่ครับผมว่าข้างล่างครับ 68ครับ
นี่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 เพิ่น
ที่เพิ่นทายไปครับ
10,000 บาทนะครับแล้วก็มี
นี่นี่บอก อันนี้เป็น
ครับผม 68ครับ
นาง
8อันนี้6
วรนันท์นากิตินี่
งวดใด
9,999 บาท
ก็เห็น ครับงวดนี้ครับ
นะครับ
มาเห็นงวดนี้ก็สิงวดนี้บ่อันนี้8
แล้วก็นาง สาว
ผมมาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
น้องท่านนะครับไพเราะนะครับ
นะครับผมบรรยากาศวัดกุดแห่เนาะครับเนาะ
ก่อนยังบ่รู้อยู่ในสาย
2,000 บาทนะครับแล้วก็มีนางสาว พรทิตานะครับเกิดเอี่ยมนะครับ 3,000 บาทนะครับที่สายจากเกาหลีนะครับเนาะที่มาร่วมทำบุญวันที่27 กุมภาพันธ์เมื่อนี้นะครับเนาะ แล้วก็มีสายบุญนะครับ สายบุญมาจากหน้าพังนะครับดงปอนะครับที่ผมประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องของเฮา
นี่ก็ชีพขาวที่เพิ่นมาเข้าทรงครับผม
นะครับ แล้วก็มี
เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเนาะ
คุณรัตนานะครับ พุทธสอนนะครับ 1,000 บาทนะครับแล้วก็
หวาน
นี่
ของโต
เยนิสลานะครับ
ผู้ใดเสียวลูกเด้อลูกปู ปูชีพขาวกับอาจารย์600
เยนิสลาทนบริหารนะครับแล้วก็250 บาทนะครับแล้วก็มี
บรรยากาศรอบๆวัดครับลอตเตอรี่ก็หลายครับผมลอตเตอรี่
นัทพัฒน์นะครับ สมเที่ยงนะครับ250 บาทนะครับแล้วก็มี
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
นาถนอมนะครับ100 บาท
เปียวเกษตรฟาร์มครับผม
นะครับแล้วมีสมพาน
นะครับเจ้าหน้าที่ก็มาหลาย
เที่ยงถ้ำนะครับ200 บาทอันนี้รัศมี
บรรยากาศ รอบๆ
เบาท่อ
เป็นเศรษฐีแบบนี้ละเจ้า
ครับผม
ใช่ทะเลกันมาเนี่ย มาแล้วก็มานั่งกราบนั่งไหว้คือผู้สาวเฮา
พ่อครับเห็นบ่ครับ เบิ่งก่อน
ขอโชคขอลาภจากเพิ่นก็แล้วไป ไปเฮ็ดงาน
นะครับ ไปช่องบุญพลาพาโชคครับผม นี่
มาบูชาเหรียญได้ไหม
เบิ่งหวยฮานอยครับ
สามร้อยเก้าเก้า
ไฟเบิ่งหวยฮานอยพี่น้อง
บูชาดอกไม้ธูปเทียน ต่อแล้วแต่ศรัทธาแม่
นี่ครับ
คอยไปได้ก็มาก็
ครับอันนี้แมงเฝ้าบูชาได้แม่น้ำ
พ่อ
สวัสดีครับครับ มาชม
นี่ครับ
ว่าไงครับพี่บุญพลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านลูกน้องเจ้าเดินตามมาติดๆเร็ว
<laughs> ครับผม นี่ครับ
เมื่อวานเข้าเต็มๆ
หวยฮานอยครับผม
โอ้พี่น้อง นอยตะปืดเข้าเต็มๆครับครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ก็ จะมารบกวนตะปืดอีกให้
ครับผมไม่มีหรอกมีแต่ของพ่อมณะ
FC โอ้ของพ่อมานะ
นี่ครับ
ครับตอนนี้
หวยฮานอยครับผม
เดี๋ยว รบกวนพับให้หน่อยครับผม
อันนี้เป็น ลูกน้องของเจ้าตามมาติดๆ
อ๋อ
<laughs> ครับ
ชื่ออะไรบุญพลา
เพื่อน
ไม่ครับผมเพิ่งมาวันแรกครับพ่อ
อ๋อที่ว่าเมื่อวานนี่บอกเจ้ามาไหว้เมื่อวานนี่บอก
ครับใช่ เมื่อเช้านี้ครับ
เมื่อเช้าเจ้าเป็นคนอยู่ที่
ครับ
เพื่อน YouTube ใหม่
นี่แท้ๆทำไมไม่ได้ข้อมูลไปลง
ครับ ผมอยู่
นะครับผม
บ้านถอนเพลินนี่ครับ
เมื่อวานเข้าเต็มๆครับ
วันทอนนาเพิ่นนี่นะ
เออ ครับ
บันยุบันทันมาเพื่อน
เจ้า
ครับผม
ผมอยู่บันดุง
คือไม่ได้ข้อมูลอย่างไปลงเอาอะไรว่าหาร
ผมว่าจะมาหลายวันแล้วครับ
เมื่อวานเข้าเต็มๆครับ
สู้ๆนะ
นี่ครับ
ว่าหารสู้ๆ
พี่น้องเอ้ย
หวยฮานอยครับผม
ดีใจน้ำ
ของฮานอยป่ะครับ
ม
ดีใจืน้ำไม่ออกเอ้ยดีใจน้ำ FC
อก้อนนี่ก็เข้ามือว่านก็เข้า
ครับ
มือนี่บ่รอดดอกพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะแคปหน้าจอแล้วก็จัดไปพี่น้อง
ครับ เมื่อคืนนี้ยังไม่ได้ไปรับเงินเลยผมเนี่ยเดี๋ยวจะไปเอาเงินที่เปรี้ยวกัน
น้อยครับน้อย อ๋อถ้าได้นี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับปึ๊ด
เมื่อคืนผมซื้อแค่20 บาทเอง
อ๋อครับผม
ก็เลยได้อยู่1,800
อ๋อเล่นแบบสนุกสนุกเนาะ
ใช่
เอาแบบสนุกสนุกแบบไม่ขัดสน
นี่นะครับผม
ครับ
ครับผม
ไม่ค่อยขัดสนเท่าไหร่
เดือนละ6-7 หมื่น
ครับ
<laughs> รายได้เดือนละ6-7 หมื่น <laughs> ผู้ถือผู้ซื้อหลายก็สิจวดเดียวสมต้นเนาะ
ครับมันจวดอยู่ครับเมื่อวานเนี่ย
นี่มือก้อนกับเขาครับ
มีคนหนึ่งเธอมาบอกตาปืดหนูได้300
มือว่านกับเขาครับ
บาทโอ้โหมันซื้อเยอะขนาดนั้นเลยบ้าเอ้ย
เออครับครับ
บอกว่าหนูซื้อเลขเดียว300 บาทถูกโป๊ะเลยว่างั้น
โอ้โอ
เลข้หลายตัวครับผม
300นี่ได้
ตอนนี้มี 26
20,000 กว่า
โอ้
29
300นี่ได้ 20,000 กว่า
ตอนนี้ก็ 83ครับผมแล้วก็
20,000 กว่านี่ก็
80 ครับตอนนี้ครับผม
โทรมาบอกตอนดึกมา
ใส่นี่ใส่สินมีแห้งอยู่เลยเนาะเนาะ
นี่นะครับ
พับใส่กระเป๋านี่ก็เนี่ยเราข้อมันเลยเนาะ
ตอนนี้เลขครับ
แน่นด้วย
คันแบ่ง20 เนาะ
เบิ่งนะครับเด้อติดตามครับผม ไปศรัทธาก็ซื้อลองเบิ่งครับ เสี่
วันนี้ก็
ยงโชคครับผม
ศรัทธา
ครับ
สายบุญญาติธรรมตะเปิดก็ แน่นศาลเลยครับ
ของตามนะ
ของของพ่อมานะ
นี่ครับบรรยากาศรอบๆสวัสดีครับ
นี่ของพ่อมานะ
หมา
พ่อมานะ ชีวิตอยู่ด้วยกัน
คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับสายๆหน่อยครับผมจะ
ครับสายบุญเพิ่นครับผม
5 โมง 11 โมงเช้าครับผม
ของพ่อมานะของตะเพียบ
เจ้าบ้านถอนนาเพิง
นี่นะครับ
ครับ
เจ้าอะไรไปก็บ้านถอนนาเพิงมี FC เยอะไหมล่ะ
ก็อยู่ใต้บารมีของ ปู่
อะไรครับพ่อ
ชีปะขาว
มี FC เยอะไหม
แล้วก็พระอาจารย์รัฐธรรมนูญครับ
ผม 3,000 กว่าเองครับ
เหรอเพิ่ง 3,000 กว่าเองเหรอลูก
ก็เพิ่งใบบุญเพิ่นครับ
ครับ
พี่น้อง
เพิ่งมาครับเมื่อก่อนทำ
มันมีตั้ง 7-8 แสนแบบเขาบอก
ครับ เดี๋ยวนี่อาจารย์ไปให้
ครับผม
FC เลยครับผม
นี่ครับ FC ครับผม ผมเพิ่งมาถ่ายเมื่อก่อนถ่ายคลิปอื่นครับผม นี่ครับ จดเอาได้ครับเด้อนี่คือหวยฮานอยครับผม
บูชาเหรียญปู่ชีพระขาวทางนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ 399 บาทจ้า
นี่คือหวยฮานอย ครับผมครับ ผมไม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ครับผมกด Subscribe
399 บาทเด้อค่ะเด้อ
นี่ครับเปียวเกษตรฟาร์มพารวยครับผม
เด้อค่ะเด้อ
นี่ครับ
399 บาทจะ เหรียญ ชีพระขาวเหรียญเดียว
นะครับ คนกำลังมาหลายครับ
399
นะครับพ่อ ขอบคุณครับ
เออ บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้แน่เด้อตามแรงศรัทธา
399เด้อค่ะเด้อ
ลอตเตอรี่ก็มีหลาย
แล้วก็เหรียญกะ
อย่าลืมเรียกอยู่ต้นไม้ด้วยครับเด้อไอ้ต้นไม้ครับ
399 เนี่ย ไฟกราบไฟเบาไปแม่เอ้ย
นะครับพ่อบุญพลา
ค่อยๆไหว้คน
ปัจจัยกับพร
พาโชคครับผม
มาที่หลังไหว้ที่หลังจ้า
ลงของรถไฟแล้วก็ไปกราบไปไหว้เส้นเลย
ขอไปเบิ่งเพิ่นติดตามเพิ่นนะครับผมพ่อบุญพลาพาโชค
ประกอบจากนี้ก็ลงไปหาปูที่บุญห้อง ทิศตะวันตก
โอเคนะครับเนาะเชิญมาคลิปหน้าครับผม
แล้วไปข้างหลัง เพื่อนเฮ็ดอย่างนี้ในหนองน้ำมันเสียเด้อ
คลิปนี้ก็
จ้างเพิ่นเขาเฮ็ดงานแล้วครับ
เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
เริ่มเขาเฮ็ด